นะโมตัสสะภะคะวะโต ธัมมานัง อารัมมณกานังยตกานังจา ธัมโม เม ญาณตาโตปัญญายตนา ญาณตาโต ยา จาเย โต ยา ตา นา จา สังสุตวาจาตุมหาวานา สัทัง วาสัทธมโนสาเวสุ พี่ขอนก เทวะ ตุสเปเปปะเอตวตาดาเม เม
ญาติโยมประนมมือนะโยมนะ อยู่ในอาการที่สำรวม สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมจิตใจน้อมส่งบุญ ลำลึกบุญถึงบารมีธรรมของหลวงปู่ พระธรรมวิสุทธาจารย์คูณ ขันติกะมหาเถระ ตลอดทั้ง 91 ปี 71 พรรษา ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้สร้างคุณูปการอย่างอเนกประการ ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณทั้งสองรูป จะได้ เป็นองค์ทอดผ้าไตรบังสุกุล โอกาสนี้ขอกราบนิมนต์พระมหาเถระจำนวน4รูป ดังมีรายนามต่อไปนี้เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอกราบนิมนต์พระเทพวชิรคุณาทาน เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ขอกราบนิมนต์พระราชประสิทธิคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 เป็นลำดับสืบต่อไป
ภะคะวะโต อะระ
หะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มหาเถเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง
กัมมตุโน
ภันเต
ม
มหาเถเร
เรปมาเตนะ ท
ทวารตเยนะกตัง
สั
สัพพังอปราทังคัมมตุโนภันเต
ม
มหาเถเรปมาเตนะ ทวารตเยนะกตัง
สั
สัพพังอปรา
คัมมตุโน
ภันเต
กรรมใด
กรรมใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ในหลวงปู่
ในหลวงปู่
พระธรรมวิสุทธิธาจารย์
พระธรรมวิสุทธาจารย์
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
เพราะความประมาทพลาดพลั้งก็ดี
เพราะความประมาทพลาดพลั้งก็ดี
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
จงโปรด
จงโปรด
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นผู้มีจิตใจ
จงเป็นผู้มีจิตใจ
สงบ
สงบ
สะอาด
สะอาด
สว่าง
สว่าง
งอกงามไพบูลย์
งอกงามไพบูลย์
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
ตลอดกาลนานเทอ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
น้อมถวายเครื่องสักการะต่อสรีระสังขารหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ฝ่ายฌาปนสถาน เมรุชั่วคราวปราสาทนกหัสดีลิงค์ จะได้ประกอบพิธีในการถวายเพลิง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เน โต ปัจจโย เตเห ตุเหตุสัมปโยตกา นังธรรมานังทังสมุทฐานา นั จะ รูปานังเหตุปัจจเยนะปัจจโย เต อารัมมณปัจจโย เต
รูปา
ยตนังจังโค วิญญาณธาตุ ยาตังสัมปโยตกานันจ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย สัทธายตนังโสต วิญญาณธา ตุ ยาตัง
สัมปโย
ตกานันจ ธัมมานังอารัมมณปัจจ เย นะปัจจโย ราสายตนังชิวหาวิญญาณธาตุ ยา สัมปโยตกา นันจ ธัมมานังอารัมมณปัจจ เย นะโยตกา นันจ ธัมมา นังอารัมมณปัจจ เย นะ ปัจจ โย โลปายตนัง ทายตนังรสายตนังโพธาปายตนังมโน ธา
ตุยา
ตังสัมปโยตกานันจ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย มโน วิญญาณธาตุ ยาตัง
สัมปโยตกา นัน
จ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย ยวิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกา นันจะ
ธัมมา
นังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย วิญญาณธาตุยาตังสัมปยุตตกา
นันจะ ธัมมา
นังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย สัทธายตนังโส เวน
ญาณธา
โต ยาตังสัมปยุตตกา นันจะ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย คันธายตนังคานเวน
ญาณธา
โตยาตังสัมปยุตตกานันจะ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย ราสายตนังเยวหาเวนญาณตา
โต
ยาตังสัมปยุตตกา นันจะ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจ โย โบธรรมายตนัง
กายเวน
ญาณธาโตยาตังสัมปยุตตกานังจะ ธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย โลปายตนังคันธาย
ตนัง
รสายตนังโบ ตัมปา ยตนังมโนธาตุยา ตัสสัมปยุตตา นันทา ธัมมานัง ปัจจโย ภุมมานังเทวานัง
สัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวา สัทธมโนสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ทาวเตงสาเทวา สัทธมโนสาเวสุงทาวเตงสานังเทวานังสัทธัง วายามาเทวา สัทธมโนสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวา สัทธมโนสาเวสุงตุสิตานัง
เทวา
นังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวา สัทธมโนสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรณิมิตวสวัตติ
เทวา
สัทธมโนสาเวสุง
ปรณิมิต
เปิดไฟเปิดไฟสปอต
วั
นังเทวานังสัทธังสุตวาพระมหายิกาเทวา สัทธมโนสา
เวสุมมกา นังเทวานังสัทธังสุตวาพมปฏิสัสสะเทวา สัทธมโนสาเวสุมมปฏิสัสสะ เทวานังสัทธังสุตวาพมปโนหิตาเทวา สัทธมโนสาเวสุมมปโนหิตานัง
เทวานัง
สัทธังสุตวามหาพรหมา
ดับที่คอนกดับที่คอนก เอาน้ำดับที่คอนกนี่เลยดับที่คอนก
นังเทวานังสัทธังสุตวาปริตาภาเท
ดับเลย
สัทธมโนสาเวสุ นังเทวานังสัทธังสุตวา
พอก่อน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 ขอบคุณครับขอบคุณมาก
สัทธมโนสาเวสุมปมานา นังเทวานังสัทธังสุตวา ภัสราเทวา
ที่หางนก จับที่หางนกหน่อย
สัทธมโนสาเว
ที่หางนกหน่อยมาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
สุงอาภัสรานัง
ที่หางนก
วานาสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมโน เวสุงปริตสุภานังเทวานั
สาธ
งสัทธังสุตวา
ุ สา ธุสา
สุตวาวิหาเทวาสัทธมโนสาเวสุงวิหา
นังเทวานังสัทธังสุตว
อัตปาเทวาสัทธมโนสาเวสุงอัตปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสะเทวาสัทธมโนสาเวสุงสุทัสสานังวานังสัทธังสุตวาสุทัสสีเทวาสัทธมโนสาเว
ตรงปีกนกตรงปีกนก
สุงสุทัสสีนัง วานาสัทธังสุตวา กนิทกาเทวา
สัทธมโน
สาเว สุ สัพพโลกเวเนมโตสัพพสันตภวะจินโตสัพพเวรมติกันโตนิโพโตจะโตวังภวัสมิติโย
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
วิวัช
ตุสัพพโลกเวนัสตุมาเตภวันวันตารายโยสุขิเตกายโยภวะเทนังโตเมเอปุญญาปโสตังอนาปกันติโตข
ลมไปทางทิศตะวันตกนะครับลมไปทางทิศตะวันตก
ปตาจันเนโตขาปยปตาจันเนปยโสขปตาจันเนโสกาวตุสเปเปปะ เอตาวตาดาอเมหิสัมปทังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันโต
เราจะเผาข้างบนลงข้างล่างนะครับ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทา มิ
สะเก็ดไฟนะครับ ทางทิศตะวันตก ฉีดที่เปลวไฟนิดนึงครับฉีดที่เปลวไฟนิดนึง ดับเลยครับข้างล่างดับเลย เอาเลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากพอก่อนพอก่อนสาธุขอบคุณครับ ดูสะเก็ดไฟนะครับดูสะเก็ดไฟ ฉีดที่เปลวไฟหน่อยครับฉีดที่เปลวไฟหน่อย ฉีดที่เปลวไฟข้างบนหน่อยครับ โอเคครับขอบคุณสะเก็ดไฟนะครับสะเก็ดไฟทางทิศตะวันตกนะครับ น้ำในตัวเมรุพอก่อนครับ น้ำในตัวเมรุพอก่อน ขอฉีดข้างนอกครับ สะเก็ดไฟไปทางทิศตะวันตก